อ่าสำหรับการแจกแจงความน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันเนี้ยเหมือนจะยากนะคะ แต่มันมีจุดสังเกตนะคะ การแจกแจงความน่าจะเป็นของผลต่างของค่าเฉลี่ยจากค่าสังเกตที่จัดเป็นคู่นะคะ ลักษณะของเอ่อการแจกแจงความน่าจะเป็นของประเภทนี้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของการทดสอบนะคะ การทดสอบที่มีลักษณะการพิจารณาเป็นผลต่างระหว่างค่าสังเกตหรือการเก็บข้อมูลแต่ละคู่นะคะ แล้วดูผลต่าง ผลต่างที่ว่านี้ก็คือ ดี ไอ นะคะ ของแต่ละคู่แต่ละคู่นะคะ ซึ่งผลต่างนี้เนี่ยจะเป็นค่าของตัวแปรสุ่ม D นะคะ ที่มีค่าเฉลี่ยของผลต่างเท่ากับ มิว D นะคะ โดยหากพบว่า มิว D เท่ากับ ศูนย์ นั่นแสดงว่าสิ่งที่กำลังทดสอบอยู่นะคะ แสดงว่าสิ่งที่ทดสอบสองสิ่งนั้นน่ะมันมีประสิทธิภาพเท่ากัน อ่ะ อย่างเช่นเห็นไหมเครื่องจักร A เครื่องจักร B คนที่หนึ่งถึงคนที่ห้าทำกับคนที่หกถึงคนที่สิบทำเครื่องจักร B นะคะ แยกเครื่องจักรกันเนาะ และระหว่างเครื่องจักร A กับ B เหมือนกัน แต่ใช้กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่ม A นะคะ มาทำเครื่อง B นะคะ ได้ผลข้อมูลที่ใกล้เคียงกัน หรือเป็นการหาในส่วนของการสังเกตข้อมูลต่างๆนะคะ ที่ใช้กลุ่มข้อมูลของสองข้อมูลแล้วหาผลแตกต่างกันนะคะอ่ะซึ่งจะกำหนดให้ ดี หนึ่ง ดี สอง ไปจนถึง ดี เอ็น เนี่ยเป็นผลต่างของค่าสังเกตของ n คู่แต่ละคู่แต่ละคู่ ผลต่าง n ค่านี้จะทำให้เกิดตัวแปรสุ่มที่มีค่าเฉลี่ยของตัวอย่างก็คือ d bar และจะมีตัวแปรนะคะ อีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าความแปรปรวนก็คือ เอส ดี กำลังสอง จากประชากรปกติที่มีค่าเฉลี่ยเป็น มิว ดี ทุกอย่างเห็นไหมจะห้อย d หมดเลยนะคะ และความแปรปรวนที่ไม่ทราบค่านะคะ ซิกมา d กำลังสอง โดยตัวแปรสุ่มนะ ตัวแปรสุ่ม d bar สามารถแปลงเป็นตัวแปรสุ่ม t ใช้ตาราง t นะคะ ใช้ตาราง t เนาะ โดยใช้สูตรนี้นะคะอ่ะ เรามาดูที่โจทย์ ลักษณะโจทย์มันจะต้องบอกความแตกต่างหรือผลต่างของสองกลุ่มข้อมูลทีละคู่ทีละคู่ แสดงว่าอันเนี้ยนะคะ ตัวอย่างเนี้ยเขาเป็นการทดสอบความแข็งนะคะ ทดสอบความแข็งของชิ้นงานผ่านเครื่องจักร A กับเครื่องจักร B โดยเอาชิ้นงานที่หนึ่งถึงชิ้นงานที่เก้านะคะ ผ่านเครื่องจักร A กับเครื่องจักร B นะคะ แล้วเก็บข้อมูลของของความแข็งของชิ้นงานได้ข้อมูลดังนี้ ซึ่งอันนี้คือผลต่างนะคะ ผลต่างของข้อมูลของสองกลุ่มนี้นะคะ โจทย์บอกว่าให้หาค่าความน่าจะเป็นที่จะพบว่าค่าความแตกต่างกันของของความแข็งที่วัดได้ระหว่างสองเครื่องจักรมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ โดยกำหนดให้อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่ะ ดังนั้นแน่นอนสูตรที่เราใช้คือสูตรนี้เนาะ โอเค ดังนั้นเรามาไล่แบบนี้ก่อน ไล่หาทีละตัวนะคะเอ่อก่อนอื่นก่อนอื่นนะคะ ตัวค่าความน่าจะเป็นของเราเขาบอกว่าเอ่อให้หาค่าความน่าจะเป็นของตัวเนี้ยที่พบค่าความแตกต่างกันของความแข็งอ่ะที่วัดได้ระหว่างสองเครื่องจักรนะคะ ซึ่งเรารู้ละว่าโจทย์ข้อนี้มันต้องอยู่ในหัวข้อของผลต่างของค่าเฉลี่ยที่เราเป็นการหาค่าสังเกตที่จับคู่กันเป็นคู่ๆอะค่ะ หาผลต่างของแต่ละแต่ละกลุ่มข้อมูลนะคะ ได้ความต่างดีมาแบบนี้อ่าและจากนั้นหาค่าเฉลี่ย d bar ตรงนี้ออกมาได้ ศูนย์จุดสองเจ็ดสามหก คือค่าเฉลี่ยของตรงนี้นะคะ ลบกับค่ามิว d อ่ะมิว d คือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิว d ตรงนี้ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยที่โจทย์ให้หาค่าความน่าจะเป็นของค่าเฉลี่ยของอะไรเห็นไหมมันบอกว่ามากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย สิ่งที่โจทย์ถามหาความน่าจะเป็นของค่าเฉลี่ยที่มากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ดังนั้นตัวนี้จะเป็นมิว d นะคะ ส่วนด้วย เอส ดี นะคะเอ่อเราในโจทย์เหมือนอาจารย์ให้มาแต่อาจารย์ไม่แน่ใจเนาะอ่ะตัว เอส ดี ตรงนี้ของเราหาจากตารางของเรานะคะ ไปหาค่า เอส ดี เองนะคะ หารด้วย root n n ก็คือเรามีข้อมูล n เท่ากับ เก้า ชิ้นงาน n เป็น เก้า นะคะ เป็นการสุ่มชิ้นงานมา เก้า ชิ้นนะคะ เก้า ชิ้นงาน นั้นได้ค่า t เป็น สามจุดแปดสี่ ไปเปิดตาราง t นะคะ ไปเปิดตาราง t เองนะคะ เนาะ อันนี้แปลงเป็นค่าความน่าจะเป็นของการเปิดตาราง t เนาะ ได้ค่าความน่าจะเป็นเป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สองห้า นะคะ เอ่อซึ่งใน ในคลิปที่อาจารย์อธิบายโจทย์เนี่ยอาจารย์จะไม่ได้ลง detail เยอะในเรื่องของการคำนวณ การเปิดตารางหาค่าความน่าจะเป็นต่างๆนะคะ พวกเราไปไล่ดูเองนะคะ การแสดงวิธีทำสูตร step ในการเขียนเนี่ยให้กลับไปดูในส่วนของชีตนะคะชีตในห้องเรียนของเรานะคะ อันเนี้ยจะเป็นแค่ guideline ในการ พิจารณาโจทย์ว่าโจทย์ลักษณะแบบนั้นแบบนี้เนี่ยอ่ะควรจะอยู่ในประเด็นไหนเฉยๆนะคะ อาจารย์ไม่ได้ลง detail นะคะ ให้พวกเราไปดูเองนะคะ